มาจ้าพี่น้องจ๋ามาจ้ามากินลาบก้อยปลาแซลมอนกับสาวโคราช ปลาสดๆหวานๆผักแก้มหลายๆจ้าพี่น้องจ๋ามาเด้อจ้าเด้อมากินกับสาวโคราช สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องวันนี้พบกับสาวโคราชสวีเดนและวิลเลียมสวีเดนสวัสดีครับยังลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวิลเลียมกินอะไร
มา
วิลเลียมกินมาม่า
ดักมา
โอ้โอ้โอ้เบาๆเบาๆลูกเบาๆมาจ้าพ่อพี่น้องจ๋า โอ้ย
มา
มาจ้ะแซ่บๆกับสาวโคราชวันนี้พามากิน ก้อยปลาแซลมอนหรือลาบปลาแซลมอนเนาะจ้ะเนาะพ่อพี่น้องจ๋าผักแก้มสาวโคราชก็มีนี่เลยจ้ะ มะระ เซเลอรี่ฝรั่งแล้วก็ สะเดาจ้ะพี่น้องจ๋ามะเขือพวง แล้วก็ผัก นี่จ้ะโหระพาเนาะต้นหอมมาเด้อจ้ะเด้อพ่อพี่น้องจ๋าไม่รองรับน้ำเพลงนะจ้ะมา น้ำลายแตกแล้วก็มีลูกโดดจ้ะนี่ ลูกโดด อืม แซ่บหลาย อืม อืมอร่อยไหม เลิกงานมาพ่อพี่น้อง อืม มาละ นี่เซเลอรี่ไหมเนี่ยหวาน
ไหนไหน
ปลาแซลมอนชิ้นใหญ่ๆ อืมมะเขือพวงไหม
นี่
อืม แซ่บปะ แซ่บปะ มาจากพ่อพี่น้องเอ้า อืม อืม หิมะตกพ่อพี่น้อง ตกหลายหลาย สะเดา อืม แซ่บเนาะ
อืม
อืม
อืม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  Mm. Mm.
หอม หวาน แซ่บจ้ะ อืม ดุ อร่อย มาเด้อจ้ะ อืม กำหนึ่งได้แค่นี้จ้ะพ่อพี่น้อง อืม คำใหญ่ๆเลยมาจ้ะ
Mm. What are you doing in my home?
อืมจ้ะ ลาบชิ้นใหญ่ๆ
Mamma,
อืม
älskar dig.
อืม อืม ใส่ยามัน
Ursäkta mig, ursäkta mig.
อืม ขอโทษครับ
Oh, oh,
ขอโทษครับ อืม อืมเยี่ยมชอบน้ำใบเตย ต้มใส่ใบนางรักพอพี่น้อง แซ่บหลาย ช่วยแม่เอาไปเล่นหิมะเอง หนาว ไม่ไหว อืม อืม หิมะตกหลาย หนาว หนาวไหมวิน
Ja.
อืม
Jag ska bara hämta min telefon.
เดินเบาๆ เดินบ้านเบาๆ โกไปจิกๆ เดินบ้านเสียงดังมากพี่น้อง ตึมตึมอยู่นะ มีอย่างมดจ้ะ มีแค่นี้ ถุงหนึ่งมีแค่สองก้าน สะเดาขมขมแซ่บๆ รับหลา อืม ใบโหระพา อร่อยพ่อพี่น้อง
Bajs.
อืม อืม แซ่บเวอร์ อืม
Mm.
อืม โดนโต๊ะ อืมอะไร แซ่บหลาย อืม อ๋อเผ็ด อืม พริกป่นป้าดา ป้าดาเอาพริกป่นมาฝากจากเมืองไทยพ่อพี่น้อง อืมขอโทษขออภัยจ้ะ นิ่งๆหรอก หนาว เรียมหนาวไหม หนาวไหม ซื้อมาถุงเดียว
อืม
ได้สองหยวด สะเดา ขมขมอำลำจับ จับหลาย ไม่อยากกินมดแล้วพี่น้อง อ๋อเนาะ ขมอำลำ หมดแล้วค่ะ เหลือแต่ผัก มาม่าหมดแล้วเนี่ย มาม่าหมดแล้ว อืม ใจเย็น กินแข่งกับแม่ โอเค สำหรับคลิปนี้สาวโคราชขอลาไปก่อนจ้ะ สวัสดีจ้าโชคดีไม่ใช่ทุกท่านจ้า